ต้อนรับท่านที่สนใจในการเรียนภาษาอังกฤษเข้าสู่โครงการ 1 ข้อต่อ 1 วัน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนเรศ สุรสิทธิ์นะครับ ในวันนี้เป็น episode ที่ 3 เป็นวันที่ 3 วันละนิดละหน่อย เพราะว่าเวลาทุกวันนี้มีน้อย แต่ละท่านก็มีน้อย ผมก็มีน้อย ไปทำอะไร ไปทำอย่างอื่น ท่านผู้ชมก็มีเวลาน้อย โลกก็เปลี่ยนไปเร็วหมุนไปเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวลาน้อยๆให้เป็นประโยชน์มากที่สุด Just look at it. Just takes few minutes to complete the inspiration. พูดไปเรื่อยแหละ วันนี้เป็น episode ที่ 3 เนื้อหาที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ สามารถติดตามย้อนหลังได้ ผมก็มั่นใจว่าวันละหน่อยนี่แหละทำให้เราไม่ขี้เกียจถูกไหมวันละนิดละหน่อย น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน ภาษาอะไรกับความรู้ที่ดรนเรศหยอดลงไปวันละนิดละหน่อย จะไม่ทำให้ความไม่รู้ในเรื่องภาษาอังกฤษ แตกสลายไปได้ Lake Superior เวลาดูข้อสอบพวกนี้แนว TOEFL ทั้งหลาย ยังเป็นข้อสอบ sentence completion ใช้เวลานิดหน่อยในการเรียนการสอนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายที่สนใจใฝ่รู้ภาษาอังกฤษครับหนึ่งหาประธานก่อนเสมอ Lake Superior เป็นประธานเป็นชื่อเฉพาะมั้งตัวใหญ่ขนาดนี้ หากริยาให้ผมหน่อยได้ไหม ถ้าหากริยาไม่เป็นแสดงว่ายังมองอะไรไม่ออก ค่อยๆเรียนไปจะเห็นภาพ เครื่องหมายในภาษาอังกฤษมีความสำคัญทั้งสิ้น คอมมาย่อมมีคู่กับไหนล่ะ คอมมาถูกไหมเมื่อมองเห็นอย่างนี้ฟึบท่านก็จะรู้ว่าส่วนนี้ไม่ใช่ส่วนหลักมันลดรูปมาจากคำว่า which is นั่นเองนะครับ หรือ where ไม่รู้นะ which is นั่นแหละ which is the largest หรือ which was ก็ตามแต่ the largest of fresh water in the world ไม่ต้องแปลก็ได้ เดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังกริยาของท่านนี้คือนี่ฟังทันนะเอาล่ะครับอาจารย์ใช่กริยาอยู่ฝั่งข้างหลังประธานเป็นเอกพจน์คือ Lake Superior Lake แปลว่าทะเลสาบ ทะเลสาบ Superior ถ้าแปลนะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลก่อน กริยาตามหลังในตรงนี้ต้องเป็นกริยาตัวไหนไม่ใช่กริยาตัดทิ้งไป เป็นกริยาช่องที่ 2 ใช้ได้ เป็นกริยาช่องที่ 4 ผมเรียกว่าช่องที่ 4 นะ จะทำให้เกิดตัวสุดท้ายไม่ใช่กริยาเป็น when เป็นประโยคแทรกตัดทิ้งไปเลย คุณจะเหลือแค่2 choice เท่านั้นให้เลือกทำไมตัด ing ล่ะคะ ก็เพราะว่าฝากจำไว้ด้วยนะ is am are was were ในภาษาอังกฤษนั้น be being been ด้วยนะครับ ตามหลังจะมีกริยาช่องที่ 3 ชุดนี้ไม่ได้ passive voice ประธานถูกกระทำและกริยาช่องที่ 4 ประธานทำเองตระกูล continuous ทั้งหลายมีถึง 6 tense ถ้าท่านบอกว่าช่องที่ 4 ไม่มีหรอก ช่องที่ 1 ก็ไม่มีเหมือนกัน ช่องที่ 2 ก็ไม่มีเหมือนกันแหละ ช่องที่ 1 ไม่มีได้ไง ก็เรียนมาตลอด มันชื่อ simple form ช่องที่ 2 มันชื่อ past form ช่องที่ 3 มันชื่อ perfect หรือ past participle form ช่องที่ 4 ไม่มี มันชื่อ gerund form หรือ present participle เอาไหมล่ะ ถูกต้องไหม จะตั้งขึ้นมาเป็นช่องที่ 4ทำไม จะไปเรียนตามหลังตูดเขาได้ไง ถ้าเรียนตามตูดเขาอย่างนั้นเนอะคนไทยเก่งไปนานแล้ว <laughs> 12 tense มี continuous อยู่ถึง 6 tense ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ present continuous present per เอาไปใช่ present continuous present perfect con past continuous past perfect con future continuous future perfect con ให้มันเป็นช่องที่ 4 ถูกต้องแล้วกล้าคิดกล้าเปลี่ยนแปลง ข้างหลังจะใช้ได้ช่องที่ 4 ต้องมีกริยา verb to be อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าไม่เห็นมีเลยอ๋อไม่มีก็ต้องตัดทิ้งเลย เพราะมันมีประโยค มันมีกริยาแค่ชุดเดียว ตัดมันทิ้ง เราก็จะเหลือ 2 ตัวก็คือ visit เป็นกริยาช่องที่ 2 past simple tense กับ was บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ใช่ไหมสังเกตไหม แสดงว่าประธานที่อยู่ข้างหน้านี้ ถูกกระทำถ้าเป็นช่องที่ 2ปุ๊บประธานบวกช่องที่ 2 past simple tense ประธานทำเอง Lake Superior กริยาคือคำว่า visit แปลว่าไปเยือน ไปเห็นไปเที่ยว ไปดู เฮ้ย มันจะไปได้ยังไงใช่ไหมไปไม่ได้หรอก เมื่อไปไม่ได้ก็ต้องใช้ในรูป passive voice ครับท่าน Lake Superior the largest which is the largest expanse of fresh water ซึ่งเป็นการขยายของแม่ของน้ำดิบที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถูกพบเจอเป็นครั้งแรก โดย Ailton Blue ประมาณ 19 sorry 1620 นานมาแล้วครับทำข้อสอบแบบนี้ได้ ทีละข้อละข้อเรียนเนื้อหาเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆรับรองได้เลยว่า เรามีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างรู้สึกตัวเต็มที่ครับ เอานึกว่าอย่างไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวก็เอามาพาดสิครับ ต้องรู้สึกตัว